สวัสดีครับท่านผู้ชม เลขหางประทัดวันตรุษจีนครับเลขหางประทัดวันตรุษจีนครับสวัสดีปีใหม่ จีนครับ สินเจียยู่อีซินนี้หัวใช้ งวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ครับ สินเจียยู่อีซินนี้หัวใช้ครับทางช่องสถานีมีหวยขอ นำเสนอ เลขหางประทัดนะครับ เลขหางประทัดจากวันตรุษจีนครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลของวัน ตรุษจีนนะครับ เป็นวัน ปีใหม่ของชาวจีนนะครับ เราก็ได้นำ เลขหางประทัด ในวันตรุษจีนนะครับมานำเสนอแก่ เอฟ ซี นะครับนี่นะครับเลขหางประทัดที่เราได้นะครับ สามหกแปดครับ หกสองครับ หมื่นสิ่งสมหวัง สมปรารถนาดังใจครับ มั่งมีสีสุขนะครับ อายุยืนหมื่นหมื่นปีครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับ เอฟ ซี ชาวช่องสถานีมีหวยนะครับ เลข เลขหางประทัดที่เราได้มานะครับ หลังจาก จุดประทัดเสร็จนะครับได้เลขสามหกแปดครับ แล้วก็หกสองนะครับ ในงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับ เลขสามตัวนะครับ สามหกแปด สองตัวก็ได้สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม หกแปดแปดหก หกสองสองหกครับ เลขหางประทัดจากวันตรุษจีนนะครับงวดที่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ครับ ทางช่องสถานีมีหวยนะครับ ขอ กล่าวคำซินเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับ เลขหางประทัดที่เราได้นะครับหกสองแล้วก็สามหกแปดครับ หกสอง ขอให้ เอฟ ซี นะครับอายุยืนหมื่นปีปีนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผม สามหกแปด สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม หกแปดแปดหก หกสองสองหกครับ ครับสินเจียยุอีสิงดีหัวใช้ครับ ช่องสถานีมีหวยโดยแอดก๊วยนะครับขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขนะครับ อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีเลยนะครับยุคหมื่นหมื่นปีสำหรับ เอฟ ซี ขอให้ถูกหวยรวยรวยกันทุกคนนะครับในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ครับขอช่องสถานีมีหวยขอขอบคุณครับสวัสดีครับ